ป้าบีม เป็นไงวะว่าหลานย่าตื่นเต้นไหม
น่าจะตื่นเต้นนะคะคุณแม่เนาะว่าเนาะ ได้ค่ะคุณแม่
แมว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีจ้ะฉันจองห้องพัก วี ไอ พี ไว้
ค่ะ เอ่อ คุณลูกค้าคะ ทางโรงแรมเราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ
อะไรนะ เธอหาว่าลูกสาวฉันเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
ก็ที่คุณอุ้มอยู่เขาเป็นแมวนี่คะ แมวก็คือสัตว์เลี้ยงค่ะ
ไม่ใช่ นี่คือหนูวาว่าหลานสาวคนเดียวของฉัน เธออย่ามาพูดพล่อยๆแบบนี้นะ
เดี๋ยวฉันจะให้ลูกวาว่าของฉัน ตบปากเธอ เดี๋ยวเดี๋ยว
สงสัยลูกเขยของเขาจะเป็นแมว เมียวเมียว
ทะลึ่งนินทาอะไรฉันฉันได้ยินนะรีบเอากระเป๋าขึ้นไปบนห้องให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณลูกค้า ถ้าเกิดแมวขึ้นไปขับถ่ายข้างบน มันจะสร้างปัญหาให้กับลูกค้าท่านอื่นนะคะ
สร้างปัญหาเหรอเธอเห็นไหมเนี่ยว่าลูกสาวฉันใส่ทองเส้นเบ้อเร่อฉันถามหน่อยสิ โรงแรมนี้ทั้งโรงแรมมีใครใส่ทองได้เท่าลูกสาวฉันไหม
หรือถ้าความรวยของฉันมันยังไม่พอที่จะทำให้เธอเกรงกลัว ฉันขอบอกอะไรให้เธอรู้ไว้ ฉันเป็นเพื่อนกับท่านเจ้าสัวประเสริฐเจ้าของโรงแรมนี้ เพื่อนรักของฉันคนนี้เขารวยมหาศาลก้อนกรวดอย่างพวกเธอเทียบกับเขาไม่ติดหรอกจะบอกให้ถอยไป ไปลูก
ค่ะ
ไม่ได้นะคะ มันเป็นกฎของโรงแรม
เขาเป็นเพื่อนกับท่านประเสริฐนะ เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
หนูไหว้แล้วค่ะ ถ้าจะขึ้นไปพักข้างบน กรุณาเอาสัตว์เลี้ยงไว้ข้างล่างเถอะนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูแลให้ค่ะ
กล้าว่าหลานสาวฉันเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอฮะ
อย่านะ จะทำอะไรอ่ะ
เธอเป็นใคร
หนูเป็นผู้จัดการที่นี่ค่ะ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
ฉันเป็นลูกค้าจะเข้าพักห้องที่จองไว้แต่พนักงานของเธอขัดขวาง ไม่ยอมให้พวกฉันเข้าพัก
ฟ้า
คุณออมคะ
นี่ลูกสาวฉัน ชื่อหนูวาว่า
เขารู้จักกับท่านประเสริฐด้วยนะครับ
พาลูกค้าขึ้นห้อง
ครับคุณออม
คุณออม
ก็แค่นี้แหละ <laughs> มาบีม
ฟ้า การเป็นผู้จัดการเราต้องรู้จักการถอย อย่าตาแบงไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่งั้นงานจะเสีย เข้าใจไหม
ค่ะคุณออม
จำไว้นะ ตอนนี้เธอฝึกเป็นผู้จัดการ สักวันหนึ่งเธอจะมานั่งแทนฉัน เมื่อถึงตอนนั้น เธอต้องพร้อมรับมือกับสถานการณ์ทุกอย่าง
ค่ะคุณออม
เออ
ว่าว่าลุยเลยลูก
นิ่มจังเลยเพราะว่า
กระเป๋าให้ผมยกเอาเข้าไว้ที่ตู้เลยไหมครับ
อืมยกดีๆล่ะกระเป๋าฉันแพง
ครับ
คุณแม่ หิวไหม สั่งอาหารอะไรขึ้นมากินไหมคะ
เออไม่ดีกว่าลูกเดี๋ยวหนูว่าว่าจะแย่งกิน
ค่ะ คุณแม่
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบใจมากมานี่มานี่ฉันให้ติ๊บ
ขอบคุณครับ
อ่ะเอาไปซื้อขนมกิน
รับไปสิ เอาไปเถอะ พวกฉันไม่เดือดร้อน
จะให้ผมจริงๆเหรอครับ
จริงสิเอา
ขอบคุณครับ สองบาท จะใช้ยังไงหมด
จะร้องทำไม อ่อนไหวจริงๆ
นั่นน่ะสิ
คุณแม่ เดี๋ยวหนูลงไปหาอะไรกินก่อนนะคะ
ตามสบายลูก <sighs> สักงีบดีกว่า
วาว่า
ว่าว่าลูกแม่อยู่ไหนลูก ว่าว่า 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 คุณแม่คุณแม่ คุณแม่
เกิดอะไรขึ้นลูกบีม
ว่าว่าหายค่ะ ลูกสาวหนู หายไปไหนไม่รู้
ฮะ ว่าว่าหลานยาย
มาได้ยังไงเนี่ยหึ เดี๋ยวตีเลย
พี่เดียวนั่นมันแมวลูกค้านี่มาอยู่กับพี่เดียวได้ยังไง
มันอยู่ในห้องไม่รู้มาได้ยังไง
รีบเอาไปคืนเขาเถอะไป
เออเออเออ
นั่นมันลูกสาวฉันนี่
ว่าว่าหลานยาย
ออกมาดิ
โถหลานยาย
เอ้ย สร้อยทองหาย
จริงด้วยหายไปไหนเนี่ย
แมวมันเอาไปจำนำได้ด้วยเหรอ
ยังจะเล่นอีกทองเขาหายนะ
ต้องเป็นพวกแกแน่ๆเลยที่ขโมยทองของหลานสาวฉันไปเอาคืนมานะ
เกิดอะไรขึ้น
ทองที่คอแมวของลูกค้าหายค่ะ
เป็นไปได้ยังไง
เธอก็ถามพนักงานเธอสิ ว่าใครเป็นคนขโมย
เธอสามคนนี่แหละจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ขโมยทองหลานสาวฉันไป บอกมา
ผมไม่รู้เรื่องนะครับ
ไม่งั้นฉันจะฟ้องท่านเจ้าสัวประเสริฐเพื่อนรักของฉัน ว่าโรงแรมของเขามีขโมย จะบอกได้หรือยังว่าทองอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
ทอง หืมไอ้ขี้ขโมยฉันจะฟ้องท่านเจ้าสัวประเสริฐเพื่อนรักของฉัน ให้ไล่แกออก
เฮ้ย ท่านเจ้าสัวประเสริฐ ไล่ท่านเจ้าสัวประเสริฐออก แล้วใครจะเป็นเจ้าของโรงแรมล่ะ ฮ่าหรือว่าจะเป็นเดียว
หน่อยตัวก็ดำใส่เสื้อสเหลืองอ่อยตกงานแน่ไปไปให้พ้นหน้าฉัน
สวัสดีครับท่านเจ้าสัวประเสริฐ
สวัสดีค่ะท่านเจ้าสัวประเสริฐ
สวัสดีลูก
นี่คุณแม่ไม่ได้รู้จักเจ้าของเหรอคะ
เฮ้อ แม่ได้ยินเพื่อนเขาคุยกัน
โอ๊ยคุณแม่
วายหน้าแตกเลยเมียวเมียว
ขอโทษค่ะ
คราวหลัง ถ้าพวกคุณจะอวดร่ำอวดรวย ให้ไปอวดที่บ้านนะครับ อย่ามาเป็นภาระที่นี่
ค่ะ บีมไปเก็บของเช็คเอาท์เถอะลูกแม่อายเขา
หนูก็อายค่ะ
ฉันขอบใจแกมากนะปีเตอร์ ที่แกอุตส่าห์ชวนฉันกับคุณแม่มาเที่ยวบ้านแก
ใช่ลูกทีแรกแม่ก็ไม่ได้อยากจะมาแม่เกรงใจ แต่เนื้อทองนี่สิเล้าหรือแม่ บอกว่าอยากจะมาดูบ้านใหม่ของเพื่อนแม่ก็เลยต้องมาเนี่ย
โถมันก็ไม่ใช่บ้านใหม่อะไรหรอกครับคุณแม่เนื้อทองแกก็พูดเกินไป บ้านหลังนี้ฉันอยู่มาสองสามปีแล้วตั้งแต่ที่แต่งงานไอ้ที่เห็นว่าใหม่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเพราะฉัน built-in
โห built-in ไปขนาดนี้น่าจะหมดไปหลายบาทเลยนะแก
จริงลูกรวยจริง
คุณแม่ก็ชมผมเกินไปครับ มากินน้ำกินท่ากันดีกว่าครับมากันเหนื่อยๆ นี่ครับคุณแม่
ๆใช่จ้ะ เฮ้อ เนื้อทองกับปีเตอร์ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งสิบเอ็ดปี เสียดายปีเตอร์ไม่น่ารีบชิงแต่งงานไปก่อนเลยเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นดูแลเนื้อทองดีตลอดเวลาแบบนี้ ผีอาจจะผลักจนเป็นมากกว่าเพื่อนก็ได้นะลูกนะ
คุณแม่
แม่แซวเล่น
ไม่หรอกครับคุณแม่ผมก็ทำแบบนี้กับเพื่อนทุกคน แต่เนื้อทองจะพิเศษกว่านิดหน่อยเพราะเนื้อทองเป็นเพื่อนรักของผม
หล่อปีเตอร์พูดแบบนี้ฉันเขินนะ
มาเดี๋ยวฉันเติมน้ำให้
ขอบใจจ้า
คุณแม่ครับทานฝรั่งก่อนสิครับ นี่เนื้อทององุ่นของโปรดแก อืมต้องให้ฉันลอกเปลือกให้ก่อนไหม
ไม่ต้องฉันกินได้
โอเคกินได้นะมาเดี๋ยวฉันป้อน อ่า เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะปากแกเปื้อน
พ่ออยู่ไหนนะ
น้ำแค่จะหมดแล้วเดี๋ยวฉันเติมให้นะ
ปีเตอร์ ปีเตอร์คะรินน้ำให้ลูกหมูหน่อยค่ะ
ก็ลินเองสิลูกหมูโตแล้วนะ นี่เมียหรือภาระเนี่ยเทเองเลย
อ้าวปีเตอร์เพื่อนคุณมาบ้านเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดี
สวัสดีจ้าเนื้อทอง
สวัสดีจ้าลูกหมู
ลูกหมูคุณลงมาทำไมเนี่ยไม่มีงานทำเหรอ
มีค่ะแต่ฉันอยากพักก่อนอยากลงมานั่งคุยกับพวกคุณ
คุยอะไรลูกหมู นี่เพื่อนผมผมจะคุยกันแค่นี้คุณเป็นแค่เมียคุยกับพวกผมไม่รู้เรื่องหรอกขึ้นไปทำงานไป
โถ ไม่ต้องไล่ไปหรอกปีเตอร์ถ้าเมียแกเขาอยากนั่งอยู่ตรงนี้ก็ให้เขานั่งไป
ใช่ลูกแม่เข้าใจนะเมียน่ะมันมีอยู่สองประเภท ถ้าไม่ใช่พวกที่ปล่อยให้สามีเป็นอิสระก็จะเป็นพวกตามติดแจอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่องแล้วหนูเป็นประเภทไหนจ๊ะลูกหมู
น่าเบื่อ มาเนื้อทองกินองุ่นต่อดีกว่า
คุณดูใส่ใจเพื่อนคุณจังเลยนะปีเตอร์ กับฉันคุณไม่เห็นใส่ใจแบบนี้บ้างเลย ฉันละอิจฉาเพื่อนคุณจริงๆเลยเนาะ ที่มีคนดูแลแบบนี้ ขนาดเราแต่งงานกันมาเกือบสามปีแล้ว คุณยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้ฉันเลย
เอ๊ะลูกหมูคุณพูดอะไรของคุณเนี่ยทำไมไม่มีมารยาทแบบนี้หัดเกรงใจเพื่อนผมกับคุณแม่เขาบ้างนะ โตแล้วนะอย่าให้ผมต้องสอน
เออ ฉันขอโทษนะปีเตอร์ฉันแค่แซวเล่นไม่คิดว่าคุณจะโกรธ
<laughs> ไม่คิดไม่คิดอะไรเลยมั้ง ปีเตอร์แม่ถามหน่อยเถอะมีแฟนน่าเบื่อขนาดนี้ไม่เครียดบ้างเหรอ
ก็น่าเบื่อครับแต่ผมชินแล้ว
โถเพื่อนไม่เครียดนะแกยังมีฉัน ฉันเป็นรอยยิ้มให้แกได้เสมอ นะเพื่อนนะ
ขอบใจมากเพื่อน
อืมไม่เป็นไร
ปีเตอร์เนื้อทอง
ครับคุณแม่
ว่าไงคะคุณแม่
แม่ว่าเราออกจากตรงนี้ไปดูปลาคลายเครียดกันดีกว่าลูก เห็นเนื้อทองบอกแม่ว่าปลาที่นี่ตัวละหลายแสนเลยใช่ไหม
ใช่ครับคุณแม่นำเข้าจากต่างประเทศเลยครับ
เห็นไหมล่ะคะคุณแม่ น้าทองไม่ได้โกหกซะหน่อย
จ้าจ้าแม่เชื่อแล้วงั้นเราไปกันดีกว่าลูก
ไปค่ะคุณแม่ น้าทองก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกัน เสียบรรยากาศ
ไปลูกไป
ไปค่ะปีเตอร์
ไม่ต้องตามมาแล้วนะผมต้องการความเป็นส่วนตัว
ลูกหมูลูก
ค่ะพ่อ
หนูโอเคหรือเปล่าลูก
หนูโอเคค่ะพ่อ เป็นปกติของปีเตอร์เขา
แต่เพราะว่าแบบนี้มันไม่ปกตินะลูก สามีหนูก็ทำไม่ถูกทำดีกับทุกคนแต่เมียตัวเองกลับไม่สนใจ แบบนี้ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันหรอกลูก ไม่เกรงใจเมียบ้างเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ แค่นี้เอง หนูทนไหว
ลูกหมูถ้าหนูยอมเขา หนูก็ต้องยอมเขาไปตลอด แบบนี้ชีวิตหนูจะไม่มีความสุขเอานะลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ หนูอาจจะคิดมากไปเอง เนื้อทองเขาเป็นเพื่อนปีเตอร์มาตั้งสิบเอ็ดปีแล้ว เขารู้จักกันก่อนหนูซะอีก
งั้นพ่อก็แล้วแต่หนูแล้วกัน ชีวิตของหนูหนูเลือกเอง หนูจำคำพ่อไว้นะ ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีค่า หนูก็ไม่จำเป็นต้องอยู่นะลูกนะ
จ้ะพ่อ พ่อไปนั่งพักดีกว่าเนาะ
เป็นไงเนื้อทองปลาฉันสวยไหม
สวยมากเลยจ้ะปีเตอร์
แม่ว่าจะขอสักคู่เอาไว้เพาะพันธุ์นะ
ได้เลยครับ
อ้าวปีเตอร์
ลุงคนนี้ใครอะปีเตอร์ ฉันไม่เห็นจะคุ้นหน้าเลย
พ่อของลูกหมูเขาเนี่ย
อ้าวเขามาอยู่นี่เหรอแม่คิดว่าบ้านนี้อยู่กันแค่สองคนซะอีก
นั่นสิปีเตอร์
เขาเพิ่งย้ายมาครับพอดีที่บ้านนอกโดนไล่ที่ พ่อของลูกหมูก็เลยต้องหอบเสื้อผ้ามาอยู่บ้านผม
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ใช่เหรอปีเตอร์ นี่มันเป็นบ้านของลูกหมูไม่ใช่เหรอ อย่ามาโมเมแบบนี้สิ
อ้าวนี่พ่อ พูดแบบนี้ก็สวยสิครับ บ้านหลังนี้มันก็เป็นบ้านของผม สินสมรสมันต้องได้กันทั้งคู่ไม่ใช่ตกเป็นของคนใดคนหนึ่ง พ่อนั่นแหละครับที่อย่ามาโมเม
นี่ลุงปีเตอร์เขาเสียค่าสินสอดให้ลูกสาวลุงแล้ว ลุงกรุณาเจียมตัวหน่อยนะไม่ใช่สักแต่ว่าจะพูด
ปีเตอร์ฉันว่าเมียนายน่าเบื่อนะแต่พ่อตานายเนี่ยน่าเบื่อยิ่งกว่าทางที่ดีฉันว่าแกไปหาซื้อที่ปลูกบ้านให้พ่อตาแกดีกว่า
ไม่ต้องหรอก ถ้าจะให้เขาไปอยู่ที่อื่น ฉันส่งเขาไปอยู่บ้านพักคนชราดีกว่า ประหยัดดีออก
ปีเตอร์ คุณพูดแบบนี้ได้ไง นี่พ่อลูกหมูนะคะ
ก็พ่อเธอพูดจาไม่ดีใส่ปีเตอร์ก่อนนี่ไม่แปลกที่ปีเตอร์เขาจะสวนกลับเธอเป็นเมียก็หัดเข้าข้างสามีบ้างนะไม่ใช่เข้าข้างแต่พ่อ
ฉันไม่ไหวแล้ว ถ้ามีสามีแบบนี้ไม่ต้องมีหรอกลูก
หืมพ่อ ถ้าพ่อยังไม่หยุดพูด ระวังลูกสาวพ่อจะเป็นม่ายเอานะ
ปีเตอร์
พ่อคะ
เอาล่ะเอาล่ะอย่าทะเลาะกันเลยปีเตอร์
จริงลูกแม่เห็นด้วย สู้เอาเวลามาคิดกันดีกว่าว่ามื้อเย็นเราจะกินอะไรดี เนื้อทองลูกเย็นนี้เรามาฝากท้องที่บ้านหลังนี้เพื่อนหนูจะว่าไหมลูก
ไม่ว่าหรอกค่ะคุณแม่คนกันเองทั้งนั้นใช่ไหมปีเตอร์
ใช่ครับ อยู่ได้ตามสบายเลยนะครับ
ปีเตอร์คะ แต่ว่า
ไม่มีแต่ลูกหมู คุณไปเตรียมกับข้าวกับปลาให้เรียบร้อย ให้สมกับเป็นแม่ศรีเรือนหน่อย
ค่ะ
ปีเตอร์เอาลูกสาวแม่ไปทำกับข้าวด้วยนะลูกสาวแม่ทำอาหารเก่ง
ได้เลยครับคุณแม่ ไหวนะเนื้อทอง
ไหว
นี่ระวังนะเนื้อทอง ปลามันมีก้าง
ฉันรู้แล้วนะแกฉันไม่ใช่เด็กสามขวบนะ
แกนี่เก่งจัง ฉันนี่ยกนิ้วให้เลย
แหม แกก็ชมฉันเกินไปพอเลยพอเลย ฉันว่าจะทำสักสองสามอย่างดีไหม
ดีเลยดีเลย ฉันอยากชิมฝีมือแก ฉันเบื่อฝีมือเมีย
แกเดี๋ยวเมียแกก็ได้ยินหรอก
โอ้ยไม่หรอก
โอ้โหกับข้าวหน้าตาน่ากินมากเลยลูก
ถ้าน่ากินก็กินเยอะๆนะคะพ่อ ลูกหมูทำสุดฝีมือเลยค่ะ
เก่งมากเลยลูก
นี่ลูกหมู ทำไมวันนี้หุงข้าวแฉะแบบนี้อ่ะ ไม่ตั้งใจเลยเหรอ อายแขกเขาบ้างไหมเนี่ย
พ่อว่ามันก็ปกตินะปีเตอร์ถ้าแข็งกว่านี้มันก็เคี้ยวลำบากแล้ว
พ่อไม่ต้องเข้าข้างลูกสาวพ่อไปหน่อยเลยครับ ไม่ได้เรื่อง ขอโทษเนื้อทองกับคุณแม่ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องขอโทษหรอก
ใช่ปีเตอร์พวกเรากินได้
โอเค มากินข้าวกันดีกว่า
กินข้าวกันเถอะจ้ะพ่อ นี่จ้ะผัดปลาหมึก
ขอบใจจ้ะลูก อืม อร่อย
นี่ปีเตอร์ ลองชิมปลาทอดฝีมือฉันสิ อ่ะ ลองชิมดูนะว่าอร่อยไหม
ขอบใจนายได้ทอง หืม กรอบกรอบมากเกิดมาฉันไม่เคยกินปลาทอดที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
เห็นไหมล่ะแม่บอกแล้วอร่อยก็กินเยอะๆนะ
ปีเตอร์คะ ลองชิมแกงเทโพฝีมือลูกหมูดูสิคะ นี่ หมูสามชั้นเน้นๆเลย ของชอบคุณไม่ใช่หรอ
หืม นี่ลูกหมูเธอทำน้ำปลาหกใส่เหรอ ทำไมรสชาติมันถึงได้เค็มแบบนี้
ก็ไม่เค็มนี่คะปีเตอร์
ไหนลูกหมู ลองตักให้พ่อชิมสิ อืมมันก็ไม่เห็นเค็มจริงๆดิมันจะเกินไปเลยนะปีเตอร์ให้มันน้อยๆหน่อย
พ่อครับก็ผมพูดความจริงเลยครับ อาหารของลูกหมูรสชาติมันแย่ สู้ฝีมือเนื้อทองเพื่อนผมไม่ได้สักอย่าง หัดยอมรับความจริงซะบ้างนะลูกหมูไม่ใช่เอาแต่หลับหูหลับตาทำ
กับข้าวฝีมือฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะปีเตอร์
มันไม่แย่หรอกลูก ถ้าจะมีสิ่งที่แย่ มันก็คือสามีหนูต่างหากเป็นสามีแบบไหนกัน ชอบพูดจาถากถางทำร้ายจิตใจภรรยา กดขี่ข่มเหง ชอบทำตัวเป็นใหญ่ไม่เห็นใจคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาบ้างเลย
พ่อพ่อพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับก็รสชาติแบบที่ลูกหมูทำมันแย่จริงๆ ผมไปหากินเอาข้างทางยังอร่อยกว่านี้เลยครับ
ปีเตอร์ แกใจเย็นๆก่อนนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่า
ใช่ใช่ แม่ได้ยินหนูบ่นแล้วแม่ละสงสารลูกหมู
ไม่ต้องสงสารหรอกครับคุณแม่ ผมพูดความจริงเท่านั้นครับคุณแม่และไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะแต่ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตผมลูกหมูไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ถ้าฉันไม่ดีขนาดนั้นก็เลิกกับฉันไปเถอะ แล้วคุณก็ไปคบกับคนที่คุณบอกว่าดีนักดีหนาซะ
ลูกหมูคุณกล้าบอกเลิกผมเลยเหรอ
ใช่ เราไม่ใช่แค่บอกเลิกอย่างเดียวนะคะ คุณกับฉัน เราไปเซ็นใบหย่ากันพรุ่งนี้เลย
นี่นี่คุณพูดเล่นใช่ไหมลูกหมู
ฉันพูดจริง ฉันทนกับคนอย่างคุณไม่ไหวแล้ว คุณรู้เอาไว้นะปีเตอร์ ชีวิตคู่ ใครๆเขาก็มีได้ แต่คู่ชีวิตมันมีอะไรที่มากกว่านั้น ไม่ใช่แบบที่คุณเป็นอยู่
ลูกหมู
ไม่เป็นไรนะปีเตอร์แกยังมีฉันอยู่
ใช่ใช่ปีเตอร์สินสมรสก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งอยู่แล้ว
ไม่ใช่หรอกค่ะไม่มีสินสมรสอะไรทั้งนั้น เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์รวมถึงบ้านหลังนี้หนูเป็นคนหามาด้วยตัวเองทุกอย่าง
จริงเหรอเนื้อทอง
หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะคุณแม่ ปีเตอร์เรื่องจริงเหรอ
เออ ไม่จริงสิ แล้วเรื่องสินสอดของลูกสาวฉัน ฉันก็ไม่เคยเรียกจากเขาสักบาท
คุณแม่ปีเตอร์มันรวยไม่จริงนี่คะ
เราโดนต้มแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะหนูบอกให้เลย ปีเตอร์เก็บข้าวของออกจากบ้านฉันด้วยนะไปอยู่กับเพื่อนคุณก็ได้ ยินดีด้วยนะคะคุณได้ภาระเพิ่มแล้ว
ฉันไม่เอาหรอก
ใช่ฉันไม่ให้ลูกสาวฉันไปแต่งงานกับคนที่หมดตัวแบบนี้หรอกไปลูกกลับ
ไปค่ะคุณแม่
โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะเนื้อทองแกรู้จักมันตั้งสิบเอ็ดปี
ก็หนูไม่รู้นี่คะคุณแม่ว่ามันจะรวยไม่จริง
ลูกหมูผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
ไม่ต้องขอโทษฉันไม่มีโอกาสเหลือให้คุณแล้ว ขอตัวนะคะ
ลูกหมู ลูกหมูผมขอโทษ ผมสำนึกผิดแล้วจริงๆ
นี่แหละนะตอนมีไม่เห็นคุณค่า มันรู้ตัวอีกทีก็สายไปซะแล้ว
ฟันละก็ยังไม่มียิ้มยิ้มแต่ละทีแม่น้องหอมแดง อะหอมแดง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  อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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  อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป